สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลันลา ลันลาลาลันลา โอลันลา ลันลาลาลันลา สวัสดีค่ะเด็กๆ และสวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ พบกับครูแขกในวันศุกร์สุดสัปดาห์นะคะ ซึ่งอยู่ในหน่วยของผักสดสะอาดนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้การประกอบอาหารจากผักกันนะคะ แต่ก่อนที่จะไปเรียนกัน เรามาท่องคำคล้องจองกันก่อนค่ะเด็กๆ
คำคล้องจองผักสีเขียว เจ้าผักสีเขียวมีวิตามิน เด็กๆ ชอบกิน ชอบทานมากมาย แครอทผักบุ้ง กวางตุ้งหลากหลาย อร่อยมากมาย กินแล้วแข็งแรง เด็กๆ เดี๋ยวลองมาท่องตามครูแขกทีละวรรคนะคะ พร้อมหรือยังคะ คำคล้องจอง ผักสีเขียว
คำคล้องจอง ผักสีเขียว
เจ้าผักสีเขียว
เจ้าผักสีเขียว
มีวิตามิน
มีวิตามิน
เด็กๆ ชอบกิน
เด็กๆ ชอบกิน
ชอบทานมากมาย
ชอบทานมากมาย
แครอทผักบุ้ง
แครอทผักบุ้ง
กวางตุ้งหลากหลาย
กวางตุ้งหลากหลาย
อร่อยมากมาย
อร่อยมากมาย
กินแล้วแข็งแรง
กินแล้วแข็งแรง
เป็นไงกันบ้างคะ ท่องได้บ้างไหม ท่องตามกันหรือเปล่า เอาละค่ะ ต่อไปเราจะไปเรียนรู้การประกอบอาหารจากผักกัน ซึ่งวันนี้อาหารที่ครูแขกจะนำมาให้เด็กๆ ดูก็คือ ผัดผักบุ้งแสนอร่อยนะคะ เด็กๆ ไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ อันดับแรกเลยเราก็จะมาเตรียมนะคะ อุปกรณ์ ก็จะมีกระเทียมนะคะ ก็ทุบพอบุบๆ นะคะ เสร็จแล้วก็จะเป็นพริกแดงนะคะ พริกแดงสด ก็นำมาหั่นนะคะ แต่ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ เสร็จแล้วเอารวมกันไว้ค่ะ ต่อไปนำผักบุ้งนะคะ ที่เราจะผัดนะคะ เด็กๆ มาหั่น ไม่ต้องหั่นยาวมากนะคะ หั่นขนาดพอคำนะคะ หั่นเสร็จแล้ว ก็นำไปล้างนะคะเด็กๆ ล้างเสร็จแล้วนำมาใส่จานรอไว้นะคะ ต่อไปเราจะไปทำเครื่องปรุงกันนะคะ ก็จะมีน้ำปลานะคะ ซอสปรุงรสนะคะ น้ำมันหอย เราจะใส่รวมกันไว้เลยนะคะ เด็กๆ ใส่ปรุงไว้ในถ้วยเดียวกัน น้ำเปล่านะคะ นิดนึงพอนะคะ เด็กๆ ผงปรุงรสค่ะ เสร็จแล้วก็จะคนนะคะ ให้เข้ากันก่อนค่ะ คนๆนะคะ จากนั้นตั้งกระทะค่ะ นำน้ำมันเทลงนะคะ ให้น้ำมันเดือดนะคะ เด็กๆ เสร็จแล้วก็จะนำกระเทียมและพริกนะคะ ที่เตรียมไว้ เอาลงผัดก่อนค่ะ ผัดนะคะ ให้หอมเลย จากนั้นนำผักบุ้งแล้วก็เอาเครื่องปรุงนะคะ ราดลงไปก่อนเลยค่ะ เครื่องปรุงที่ปรุงไว้แล้วก็เทลงในกระทะค่ะ จากนั้นก็จะคนคนคนนะคะ ให้เครื่องปรุงและผักบุ้งเข้ากันนะคะเสร็จแล้วก็จะผัดไปจนกว่าผักบุ้งจะสุกค่ะเมื่อผักบุ้งสุกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำมาใส่จานเลยค่ะเด็กๆ ส่วนใครจะเติมอะไรอย่างเช่น หมูสับ หมูกรอบหรือหมูสามชั้น สามารถนำมาใส่ได้เลยนะคะ แต่วันนี้ครูแขกทำแค่นำผักบุ้งมาผัดค่ะ เป็นไงคะ น่าทานไหมคะเด็กๆ
เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ ผัดผักบุ้งของครูแขกหน้าตาน่าทานไหมล่ะคะ เอาละค่ะ งานสำหรับวันนี้ของเด็กๆ นั่นก็คือครูแขกอยากจะให้เด็กๆนะคะ ไปประกอบอาหารจากผัก เอาอะไรก็ได้ที่เด็กๆชอบ วันนี้ไม่กำหนดนะคะว่าต้องเป็นผัดผักบุ้งเหมือนครูแขก แต่จะให้เด็กๆเลือกเลยว่าจะประกอบอาหารจากผักชนิดใด และประกอบอย่างไหน โดยอยู่ภายใต้ความดูแลของคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะคะ แล้วก็อัดคลิปวิดีโอทำเหมือนที่ครูแขกทำนะคะ แนะนำว่าอุปกรณ์เครื่องปรุงมีอะไรบ้าง ตั้งชื่ออาหารมา ได้ตามใจเด็กๆเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ